สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ใน Channel TCityzens ทุกๆท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารประจำวันกันอีกเช่นเคย วันนี้วันศุกร์ที่ 22 เดือนเมษายน พศ 2565 นะครับ เชื่อว่าวันนี้ก็น่าจะเป็น วันสุดท้ายของหลายๆคนในการทำงาน ขอให้ Happy Friday กันทุกๆท่านเลยสำหรับข่าวสารแมนซิตี้ในวันนี้ก็อาจจะไม่ใช่ข่าวสารที่แบบว่าเป็นข่าว ซะโดยตรงนะครับ แต่ว่าจะเป็นบทความที่น่าสนใจเกี่ยวกับเออร์ลิงฮาแลนด์ตามปกเลยปังแน่ถ้าลงเรือนะครับ มีสื่อนะครับอย่าง Manchester Evening News นั้นจับฮาแลนด์ไปทดลองกับเกมเกมหนึ่งนั่นคือทาง Football Manager นะครับว่าถ้าหากฮาแลนด์ย้ายมาซบเรือใบแล้วเนี่ยจะส่งผลดีกับแมนซิตี้อย่างไรบ้าง รวมไปถึงอีกบทความหนึ่งเกี่ยวกับฮาแลนด์ก็คือ เขาบอกว่า 3 นักเตะที่อาจจะได้รับผลกระทบในเชิงบวกนะครับถ้าหากฮาแลนด์ย้ายมาซบเรือจะเป็นใครบ้าง เดี๋ยวไปติดตามกันได้ รวมทั้งยังมีข่าวของราฮิมสเตอร์ลิงกับสัญญาของเขาที่เหลือกับเรือใบสีฟ้าและใกล้จะหมดลง และก็สดุดี 2 ตำนานซิตี้ด้วยล่าสุดที่ได้รวมเข้าไปในอยู่ใน Hall of Fame ของ อังกฤษเรียบร้อยแล้วนะครับและนี่คือข่าวสารคร่าวๆทั้งหมดที่ผมจะนำมาอัปเดตให้กับแฟนๆได้รับฟังกันในวันนี้ แต่ก่อนอื่นก่อนจะไปฟังคลิปไปฟังข่าวกันนั้นอย่าลืมกดไลค์ครับ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กันได้ รวมไปถึงมาเป็นครอบครัวเดียวกัน ครอบครัว TCityzens ครอบครัวเรือใบสีฟ้าสำหรับแฟนๆท่านไหนที่ไม่อยากพลาดคลิป ไม่อยากพลาดไลฟ์สดต่างๆใน channel นี้ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ให้ด้วย แล้วก็ฝากไปยังผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะครับ ถ้าหากอยากจะมาสนับสนุนคลิปสนับสนุนช่องเอาสินค้ามาโปรโมท tie-in สามารถติดต่อมาที่ผมได้โดยตรงที่ contact ที่ทิ้งให้ตรง description ใต้ล่างของทุกๆคลิปเลยนะครับ ฝากเอาไว้ด้วย ไปเริ่มกันเลยนะครับกับความเคลื่อนไหวแรกประจำวันนี้ ผมก็เอาภาพบรรยากาศนะครับการฝึกซ้อมของแข้งเรือใบสีฟ้าชุดใหญ่นะครับใน session ล่าสุดของเมื่อวันพฤหัสบดีก็คือเมื่อวานนี้มาฝากกัน นี่เลยก็ยิ้มแฉ่งอยู่นี่นะฮะรูเบนดิอาสหลังจากกลับมาคืนสนามนัดล่าสุดกับทาง ไบรตันเมื่อนัดที่แล้วนะครับก็ลงฝึกซ้อมด้วยร่วมกับกาเบรียลเชซุสและคนอื่นๆกาอิกี้นะครับหลายคนถามถึงนี่นะฮะมีภาพมาให้ได้เห็นแล้วว่าร่วมฝึกซ้อมกับชุดใหญ่อยู่เหมือนเคย ราฮีมสเตอร์ลิงนะครับโคพาเมอร์ที่มีอาการบาดเจ็บ แล้วก็มีข่าวว่าอาจจะต้องผ่าตัดหรือเปล่าตอนนี้ก็ยังฝึกซ้อมได้นะครับกับทีมชุดใหญ่อยู่ นะครับรูเบนดิอาสนะครับ ก็มีกาเบรียลเชซุสฟิลโฟเดนนะครับริยาดมาเรสโรดรีประมาณนี้นะครับมีอีกชุดหนึ่งก็จะเป็น คล้ายๆกันนี่มีลาป๊อก นะครับประมาณนี้สำหรับบรรยากาศการฝึกซ้อมนะครับแต่ที่หลายๆคนอาจจะไม่เห็นและอยากจะเห็นในการฝึกซ้อมเนี่ยก็อาจจะเป็นทางพวกนาธานอาเก้จอห์นสโตนคายวอลเกอร์พวกนี้นะฮะแต่ว่าไม่มีภาพหลุดออกมาเลยนะครับว่าอาเก้กับสโตนนั้นซ้อมได้หรือยังแต่ทางวอลเกอร์เนี่ยน่าจะยังซ้อมไม่ได้นะครับเพราะว่าน่าจะเจ็บค่อนข้างมาก ไปกันที่ เริ่มเนื้อหาข่าวกันบ้างนะครับก็สดุดี2ตำนานของเราก่อนเลยแล้วกันทั้งทางเซอร์จิโอกุนอากูเอโรแล้วก็ทางแวงซองกองปานีนะครับ2ตำนานของเราที่เป็น2ใน3รูปปั้นหน้าเอติฮัดสเตเดียมนะครับได้ถูกรวมชื่อนะครับบรรจุชื่อเข้าสู่หอเกียรติยศของพรีเมียร์ลีกนะครับหรือ Hall of Fame นั่นเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วในปี 2022 ร่วมกับตำนานแข้งดังหลายๆคนของเกาะอังกฤษนะครับทั้งแพทริก วิเอร่าทั้งเวนรูนี่เอียนไรท์นะครับปีเตอร์ชไมเคิลพอลสโคดิดิเย่ดร็อกบานะครับนี่คือทั้งหมดนะครับ8ชื่อนะครับที่ถูกรวมเข้าสู่ Hall of Fame ของ English Premier League นะครับในปี 2022 ก็ขอแสดงความยินดีกับ2ตำนานเราแล้วก็ นักเตะทุกๆท่านเลยที่ได้รับการถูกบรรจุชื่อลงใน Hall of Fame นะครับสุดยอดกันทุกคนเลย ไปกันที่ข่าวต่อไปนะครับของทางราฮีมสเตอร์ลิงก็มาจากแหล่งข่าวอย่าง Football Insider เขาตีหัวข่าวมาบอกว่าแมนซิตี้เตรียมขาดทุนครั้งใหญ่ในดีลของราฮีมสเตอร์ลิงนั่นเอง เนื้อหาข่าวบอกว่าราฮีมสเตอร์ลิงนั้นพร้อมที่จะปล่อยให้สัญญาของเขากับแมนซิตี้ที่มีอยู่เนี่ยนะครับหมดลงนะครับแบบฟรีๆนะครับแบบจะไม่ต่อสัญญาเพิ่มโดยสัญญาของเขาเนี่ยกำลังจะหมดลงในซัมเมอร์ปี 2023 ที่กำลังจะถึงนี้ก่อนเขาจะเลือกย้ายออกจากถิ่นเอติฮัดสเตเดียมแบบฟรีเอเย่นต์นั่นเอง นะครับตอนนี้แมนซิตี้เนี่ย สื่อบอกว่าต้องการ ที่จะให้ราฮีมนั้นต่อสัญญาใหม่นะครับในช่วง ปิดตลาดซัมเมอร์นี้เปิดตลาดซัมเมอร์นี้ต้องการที่จะให้สเตอร์ลิงต่อสัญญากับทีมก็คือจบฤดูกาลนี้นั่นเอง โดยในเนื้อหาข่าวเพิ่มเติมเขาก็ได้ไล่เชื่อมโยงไปถึงการเซ็นสัญญาเข้ามาด้วยนะครับเขาบอกว่าแมนซิตี้เนี่ยได้ทำการเซ็นสัญญาคูเรนอาบาเรสกองหน้าจากทางลิเวอร์เพลทด้วยสัญญาค่าตัว 14 ล้านปอนด์เมื่อตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมาแล้วก็เป็นที่เข้าใจกันว่าในตลาดซัมเมอร์นี้ซิตี้จะลงทุนในดีลกองหน้าอีกหนึ่งรายนั่นก็คือที่เป็นข่าวอยู่นะครับ เออร์ลิงฮาแลนด์นั่นเองนะครับด้วยขุมกำลังนะครับที่ขาดหายไปในกองหน้าตอนนี้ดูเหมือนว่าทิศทางน่าจะได้รับการเติมเต็มในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับจาก ฮาแลนด์แล้วก็จากทั้งฮูเรนอาบาเรสด้วย แต่อย่างไรก็ตามนะครับด้วยศักยภาพกองหน้าของทั้งสองคนที่น่าจะเข้ามาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาในฤดูกาลหน้า 2022-2023 ทั้งอาบาเรสแล้วก็ทั้งฮาแลนด์ สโมสรเนี่ยอาจจะต้องจัดการปล่อยนักเตะออกเพื่อให้เกิดความสมดุลใน squad ของทีม นะครับฟุตบอลอินไซเดอร์บอกว่าทางออกหนึ่งเลยที่เป็นไปได้นั่นก็คือการปล่อยตัวราฮีมสเตอร์ลิงนะครับซึ่งทางฟุตบอลอินไซเดอร์ได้เปิดเผยว่าปีกซ้ายวัย 27 ปีรายนี้พร้อมที่จะปล่อยให้สัญญาของเขาเองหมดลงนะครับเพื่อที่จะออกจากสโมสรในฐานะนักเตะแบบฟรีเอเจนต์โดยข้อตกลงปัจจุบันของราฮีมสเตอร์ลิงนั้นกำลังหมดลงในช่วงฤดูร้อนปี 2023 และในขณะที่หลายๆสื่อมองว่าสโมสรต่างๆทั่วยุโรปเนี่ยอาจจะสนใจในการเซ็นสัญญากับเขาในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่จะถึงนี้แต่ดูเหมือนว่าเจ้าตัวนั้นต้องการที่จะปล่อยให้สัญญาของตัวเองหมดลงกับแมนซิตี้ตามรายงานราฮีมสเตอร์ลิงนั้นมีท่าทีที่ไม่รีบร้อนกับการตัดสินอนาคตของเขาเองแล้วก็มีความสุขในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมตอนนี้ด้วยรวมถึงพร้อมที่จะรับใช้สโมสรในฤดูกาลหน้าแบบไม่มีเงื่อนไขโดยที่จะไม่เซ็นสัญญาเพิ่มแต่อย่างใดนั่นเองนะครับสเตอร์ลิงเป็นสมาชิกคนสำคัญของทีมเรามาเนิ่นนานนะครับหลายๆคนรู้ตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมของเราตั้งแต่ฤดูกาล 2015-2016 นะครับพร้อมๆกับทางเควินเดอบรอยแล้วก็ประสบความสำเร็จในยุคของทางเป๊ป กวาร์ดิโอล่ามากมายช่วง peak ของเขาเลยคือฤดูกาล 2018-2019 ที่ทำไปทั้งหมด 25 ประตูกับ 17 แอสซิสต์นะครับจากการแข่งขันทั้งหมดแล้วก็ช่วยให้ซิตี้นั้นคว้าแชมป์ทุกรายการในเกาะอังกฤษมาครองได้ในฤดูกาลนั้นนะครับโดยตอนนี้ราฮีมสเตอร์ลิงในฤดูกาลปัจจุบัน ก็ฟอร์มก็ drop ลงนะครับอย่างที่หลายคนเห็นแล้วก็รวมไปถึงการถูกส่งลงสนามภายใต้การคุมทีมของเป๊ปนั้นก็ลดลงทำให้ มันเกิดความคับข้องใจในตัวผู้เล่นเองนะครับในสถานการณ์ของตัวเองในทีมแล้วก็เป็นผลให้เจ้าตัวนั้นมองหาการผจญภัยครั้งใหม่ นะครับ passion ใหม่ๆเพื่อที่จะพยายามจุดไฟในอาชีพการค้าแข่งของเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับสื่อบอกว่ายกเว้นแต่ว่าเขาจะเปลี่ยนใจนะครับเลือกฝากอนาคตกับแมนซิตี้ต่อไปแล้วก็ต้องรอลุ้นกันในช่วง จบฤดูกาลนี้ว่าสเตอร์ลิงนั้นจะต่อสัญญากับแมนซิตี้หรือเปล่าถ้าผ่าน ช่วงเนี่ย ก่อนจะเริ่มฤดูกาลใหม่ไปยังไม่มีการต่อสัญญากับสเตอร์ลิงบอกเลยว่าน่าจะเสียสเตอร์ลิงฟรีๆแน่นอนนะครับไม่รู้ว่าสโมสร ต้องการแบบไหนเหมือนกันนะ คือถ้าเป็นสโมสรถ้าผมเป็นสโมสรผมก็จะพยายามทุกวิถีทางนะถ้ารู้ว่าสเตอร์ลิงจะไม่ต่อ ผมก็จะพยายามขายสเตอร์ลิงในตลาดซัมเมอร์นี้ให้ได้นะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเสียฟรีนี่คือ ขาดทุนยับเลยนะครับเพราะว่าซื้อสเตอร์ลิงมาจากลิเวอร์พูลใน ปี 2015-2016 เนี่ยก็เป็นค่าตัวประมาณ 49 ล้านปอนด์นะไม่ใช่ถูกๆนะครับดังนั้นถ้าเป็นสโมสรถ้าผมเป็นนะผมจะขายสเตอร์ลิงเลยถ้าหากเจ้าตัวเลือกที่จะไม่ต่อสัญญาก็คือต้องคุยกันก่อนนะว่าเองจะเอายังไงเองจะไม่ต่อใช่ไหมพอจบฤดูกาลถามว่าเองจะไม่ต่อใช่ไหมถ้าเองไม่ต่อข้าจะขายเองนะ ก็พยายามหาทีมผู้ซื้อให้ได้นะครับ อย่างน้อยอาจจะต้องลดราคาลงไปหรือเปล่าอาจจะแบบค่าตัวอาจจะไม่ได้แพงอาจจะประมาณสัก35ล้านปอนด์ ถึง40ล้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะต้องตัดใจขายนะ ถ้าไม่งั้นเสียฟรีขึ้นมาผมว่าแย่กว่าเดิม อันนี้คือข่าวของราฮีม สเตอร์ลิงเอามาให้ได้อัปเดตกัน ต่อไปจะเป็นบทความของฮาแลนด์ทั้ง2บทความนะครับไปเริ่มกันที่บทความแรกก็มาจาก Manchester Evening News เหมือนกัน นะครับก็เรียกว่าเป็นบทความที่น่าสนใจนะครับเขาบอกว่า3นักเตะของแมนซิตี้ที่อาจจะได้ผลประโยชน์จากการย้ายมาร่วมทีมแมนซิตี้ของเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับมีใครบ้าง3คนไปเริ่มกันที่คนแรกเลยนะครับนั่นก็คือทางฟิลโฟเดนหรือว่าเอเย่นฟิลนั่นเอง <laughs> ดูจากภาพนี้นี่คือเอเย่นชัดๆนะครับฟิลโฟเดนจะได้ผลประโยชน์อย่างไรนะครับ บทความนี้บอกว่าโดยรวมแล้วฟิลโฟเดนนั้นมีความสุขในฤดูกาลที่ประสบความสำเร็จอีกครั้งในทีมชุดใหญ่ของซิตี้นั่นก็คือฤดูกาลนี้แต่อาจจะโดดเด่นน้อยกว่าปีที่แล้วเล็กน้อยซึ่งอาจจะมาจากส่วนใหญ่ที่เป๊ปนั้นส่งโฟเดนลงไปเล่นในบทบาท false nine ในฤดูกาลนี้ซึ่งเป็นบทบาทที่ไม่ใช่บทบาทดั้งเดิมที่เขาเคยเล่นมาตั้งแต่อยู่อะคาเดมี่ โฟเดนเนี่ยเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับในบทบาทใหม่ของเขาเนื่องจากวิสัยทัศน์และความสามารถทางเทคนิคที่ยอดเยี่ยมทำให้เขาสามารถดึงตัวประกบรวมทั้งหาพื้นที่ในแนวหน้าและสร้างโอกาสให้กับคนอื่นๆอย่างไรก็ตามมันเป็นบทบาทที่ไม่สามารถเล่นแบบเห็นแก่ตัวได้เป็นบทบาทที่ไม่อนุญาตให้เขาแสดงฝีเท้าและเทคนิคต่างๆเหมือนการเล่น ในตำแหน่งปีกหรือว่าเล่นเป็น playmaker นั่นเอง นะครับแต่ว่าสื่อบอกว่าเมื่อฮาแลนด์ย้ายมาอยู่ในทีมแล้วเนี่ยโฟเดนจะกลับไปเล่นที่ปีกซ้ายเหมือนเดิมหรือไม่ก็อาจจะลงไปเล่นในตำแหน่ง playmaker หรือกองกลางเบอร์ 8 ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เขาเล่นในอะคาเดมี่ของซิตี้มาเกือบตลอดทั้งสองตำแหน่งจะทำให้เขาแสดงคุณสมบัติที่ดีที่สุดของเขามากกว่าที่เขาสามารถทำได้ในการเล่น false nine ในปัจจุบันนั่นเอง นะครับก็เรียกว่า เล่นปีกมันอาจจะโชว์ทักษะแพรวๆเล่นแบบ ลากเห็นแก่ตัวได้มากขึ้นนะครับโชว์สิ่งที่เขามีมากยิ่งขึ้นโชว์ของมากยิ่งขึ้นนั่นเองโดยที่มีฮาแลนด์เป็นหน้าเป้า นะครับคิดเห็นยังไงพิมพ์มาบอกกันได้นะครับ โฟเดนเนี่ย จะปังมากขึ้นหรือเปล่าเห็นด้วยหรือเปล่านะครับทางแจ็คกิลิตนะครับเป็นอีกหนึ่งคนที่สื่อมองว่า จะปังขึ้นด้วยถ้าหากฮาแลนด์ย้ายมาร่วมทีมแมนซิตี้ ซึ่งบอกว่าแจ็คกิลิตนั้นได้รับการวิจารณ์อย่างไม่ยุติธรรมในฤดูกาลนี้ส่วนใหญ่เป็นเพราะประตูและก็แอสซิสต์ที่เขาทำได้มันไม่มากตามความคาดหวัง ใช่คุณอาจจะคาดหวังมากกว่า 2 ประตูในลีกและแอสซิสต์จากชายคนที่มีค่าตัวมากกว่า100 ล้านปอนด์คนนี้ แต่กวาร์ดิโอล่าไม่ได้ขอให้กิริช เป็นคนที่สร้างแรงผลักดันที่ทำให้เขาเคยทำตอนที่เขาเคยทำเหมือนที่อยู่แอสตันวิลล่านะครับเรียกว่าย้ายมาแมนซิตี้เนี่ยไม่ต้องแบกทีมเหมือนวิลล่าหรอกเพราะทุกๆคนนั้นช่วยกันแบกอยู่แล้วนะครับสื่อบอกว่าเมื่อแจ็คกิริชได้รับเลือกให้ลงเล่นในทางปีกซ้ายนะครับในฤดูกาลนี้เขาเนี่ยถูกขอให้เล่นในตำแหน่งที่อยู่สูงแล้วก็เล่นในมุมกว้างใช้ความสามารถในการเก็บบอลและความสามารถพิเศษในการสร้างพื้นที่ให้ผู้อื่นได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่ ถ้าฮาแลนด์มาถึงเขามองว่ากิริชน่าจะได้รับประโยชน์จากการมีกองหน้าลงเล่นที่เป็นตัวเป้านะครับเขาบอกว่านักเตะวัย 26 ปีรายนี้นะครับหรือแจ็คกิริชเนี่ยมักจะดูอันตรายมากกว่าเมื่อร่วมงานในทีมชาติอังกฤษกับแฮร์รี่เคนนะครับในขณะที่ในทีมชาติอังกฤษมีหน้าเป้าแต่ที่แมนซิตี้ไม่มีหน้าเป้านะครับไม่ว่าจะเขาจะเล่นปีกหรือกองกลางเนี่ยดูว่าจะอันตรายกว่าที่เขาลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ไม่มีกองหน้าสื่อบอกว่าไม่ว่าเขาจะเล่นในตำแหน่งไหนในฤดูกาลหน้าให้กับแมนซิตี้ แอสซิสต์ของเขาจะกลับมาเพิ่มขึ้นโดยมีเป้าหมายที่ชัดเจนในบริเวณกรอบเขตโทษนี่ก็คือเออร์ลิงฮาแลนด์นั่นเอง นะครับผมว่า ก็แอบเห็นด้วยเล็กๆนะถ้าหากว่ามันมีจุดโฟกัสเป็นหน้าเป้าที่มองเห็นได้แบบ ชัดๆเนี่ยผมว่าผู้เล่นในตำแหน่งปีกน่าจะมีเป้าหมายในการครอสบอลในการจ่ายบอลเข้ามาในกรอบเขตโทษที่มากขึ้นนะครับดังนั้นก็รอลุ้นเอาใจช่วยแจ็คกิริชแล้วกันถ้าหากว่าฮาแลนด์ย้ายมาร่วมทีมเราจริงๆ คนสุดท้ายนะครับที่สื่อเขามองว่าน่าจะได้รับผลกระทบเชิงบวก ถ้าหากฮาแลนด์ย้ายมาร่วมทีม นั่นก็คือ King KDB นะครับเควินเดอบรอยแต่ว่าเขาก็แอบพิมพ์ติดตลกนะครับบอกว่าเดี๋ยวก่อนเป็นไปได้หรือเปล่าที่เดอบรอยนั้นจะพัฒนาขึ้นไปอีก <laughs> อารมณ์เหมือนแบบว่า เดอบรอยจะเก่งขึ้นกว่านี้อีกเหรอนี่คือยังไม่เก่งพอใช่ไหม นะครับ คำตอบคือไม่นะฮะสื่อบอกว่าเดอบรอยจะไม่ได้แข็งแกร่งหรือพัฒนาขึ้นแต่ว่าเขาเนี่ยพัฒนาขึ้นมานานแล้วตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีม กับซิตี้ในฤดูกาล 2015 แต่ถ้ามีสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะเห็นนั่นคือการเล่นร่วมกันในการทำเกมรุกของทั้งคู่ทั้ง KDB และฮาแลนด์ร่วมกันนั่นเองเดอบรอยนั้นทำได้เพียง3 แอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้เท่านั้นและส่วนหนึ่งนั่นเป็นเพราะการจบสกอร์ที่ย่ำแย่จากเพื่อนร่วมทีมของเขาในตอนนี้ลองนึกภาพจำนวนครั้งที่เควินเดอบรอยจ่ายบอลหรือแทงบอลทะลุช่องที่สำคัญนะครับแล้วเปลี่ยนเป็นการจบสกอร์ของเออร์ลิงฮาแลนด์แทนในฤดูกาลหน้าดูสินะครับคู่หูคู่นี้แหละนั้นน่าจะเป็นคู่หูที่อันตรายคู่ใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในโลกฟุตบอลนะครับแล้วก็ รอให้แฟนๆได้รับชมกันอยู่ถ้าหากย้ายมาประสานงานกันจริงๆนะครับนี่ก็เป็นนักเตะ3คนนะครับที่ทางบทความนี้นะครับเขาเห็นว่าน่าจะได้ รับผลกระทบที่ดีถ้าหากฮาแลนด์ย้ายมาร่วมทีมคิดเห็นเหมือนกันหรือเปล่าลองพิมพ์มาในคอมเมนต์บอกกันได้นะครับไปกันที่บทความสุดท้ายของเออร์ลิง ฮาแลนด์นะครับจาก Manchester Evening News เช่นเดียวกันโดยนักข่าวที่เป็นคนเขียนคอลัมน์นี้นะครับเป็นนักข่าวชื่อว่านาธานบลิสนะครับซึ่งเป็น e-sport and gaming writer นะเป็นนักข่าวสาย e-sport gaming นะครับแล้วก็เขียนคอลัมน์ร่วมกับ Lewis Barton and Sam Hill ด้วยนะครับก็อาจจะไม่ได้สายฟุตบอลโดยตรงแต่ว่าก็ เรียกว่าเป็นเกมที่เกี่ยวกับฟุตบอลนะครับนั่นก็คือเกม Football Manager 2022 นั่นเองที่ เกี่ยวข้องกับคอลัมน์นี้ นะครับ มาแนว e-sport เลยนะครับก็สื่อตามที่พูดชื่อไปเขาจับฮาแลนด์ไปทดลองดูนะครับดูฟอร์มหากย้ายมาร่วมทัพเรือใบสีฟ้า ตอนนี้นะครับเออร์ลิง ฮาแลนด์นั้นตกเป็นข่าวอย่างหนักกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ว่าจะย้ายมาร่วมทัพในช่วงตลาดซัมเมอร์ดังนั้นสื่อที่เอ่ยชื่อไปเนี่ยเขาเลยจับฮาแลนด์นะครับไปทดลอง ย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกม Football Manager 2022 เพื่อดูว่า แข้งกองหน้าชาวนอร์เวย์รายนี้จะทำผลงานให้กับซิตี้ในฤดูกาลหน้าได้อย่างไรบ้างถ้าหากย้ายมาร่วมทีม นะครับก็ การตั้งค่าการจำลองนี้นะครับเขาบอกว่าเราใช้ตัวแก้ไขใน Football Manager 2022 เพื่อจัดเตรียมให้เออร์ลิง ฮาแลนด์ย้ายมาร่วมทีมซิตี้ก่อนเริ่มฤดูกาลหน้า นะครับโดยใช้เกม Football Manager 2022 ในการจำลอง โดยผลที่ได้นะครับ <laughs> ผลที่ได้นี่สุดจัดประหลัดบอก นะครับผลที่ได้ก็คือ ฮาแลนด์นะครับยิงไปทั้งหมด 38 ประตู แล้วก็ทำไปอีก 11 แอสซิสต์นะครับในฤดูกาลหน้านะครับในการจำลองนะโดยแข้งชาวนอร์เวย์นั้นซัดไปทั้งหมดรวมทุกรายการ 49 ประตูจากการลงเล่น 56 นัดให้กับซิตี้ในฤดูกาลแรกในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมนะครับ 49 ประตูนี่คือจากทุกรายการนะแต่ 38 ประตูนี่คือในพรีเมียร์ลีกเท่านั้นในพรีเมียร์ลีกยิง 38 โอ้โหจำลองได้โหดเหี้ยมเหลือเกิน นะครับโดยเขาบอกว่าจบฤดูกาลเนี่ยจบการจำลองเนี่ยฮาแลนด์นั้นเป็นดาวซัลโวสูงสุดของพรีเมียร์ลีกแล้วก็เป็นดาวซัลโวสูงสุดของแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยค่าเฉลี่ยคะแนนถึง 7.59 ในทุกการแข่งขันสำหรับทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับแล้วก็เรตติ้ง 7.59 เนี่ยทำให้เขากลายเป็นนักเตะที่มีผลงานดีที่สุดของสโมสรตลอดฤดูกาล 2022-2023 ก็คือฤดูกาลหน้านั่นเองโดยอันดับ 2 ที่ตามเขามาก็คือทางเควินเดอบรอยที่ทำได้ดีเป็นที่ 2 นั่นเอง ฮาแลนด์เนี่ยมีอัตราการจ่ายบอลในการจำลองสำเร็จถึง 84% นะครับซึ่งบอกว่าเขาเนี่ยนะครับเหมาะกับระบบของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเป็นอย่างดีและมีส่วนในการครองบอลเพื่อสร้างการจู่โจมกองหน้าชาวนอร์เวย์นะครับมีอัตราความสำเร็จของการเข้าปะทะที่ 81% แสดงให้เห็นว่าฮาแลนด์นั้นสามารถตั้งรับจากบริเวณโซนเกมรุกและแย่งบอลกลับมาให้ฝ่ายของเขาเองเนี่ยได้เริ่มโต้กลับแล้วก็ครองบอลอีกครั้งด้วยนะครับโดยจบฤดูกาลในการจำลอง นะครับ แมนซิตี้นะครับที่มีเออร์ลิงฮาแลนด์ สามารถจบฤดูกาลหน้าโดยการคว้า 3 แชมป์นะครับ เป็นแชมป์ FA ครับแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วก็แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้นะครับในการจำลองโดยการจำลองเนี่ย ชนะนะครับรอบชิงแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยชนะบาเยิร์นมิวนิก3-0 นะครับแล้วก็ จริงๆเกือบจะได้4แชมป์และในการจำลองนะครับแต่ว่าไปแพ้คาราบาวคัพให้กับแมนยูนะครับ 2-1 แล้วเราก็ชนะFA คัพด้วยนะครับ 3-0 นะครับโดยฮาแลนด์ยิง2ประตูด้วยในการจำลองนะครับและนี่ก็เป็นตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนะครับในการจำลองที่มีฮาแลนด์ในฤดูกาลหน้านะครับซิตี้นั้นจบเป็นอันดับที่1คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้โดยมีแต้มเหนือแมนยูไนเต็ด1แต้มนะครับเหนือแมนยูไนเต็ด1แต้ม นะครับแล้วก็ มีลูกได้เสียนะครับที่ดีกว่า แมนยู แค่ไม่เท่าไหร่เองนะครับ3ลูก นะครับแต่ว่าก็คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปนั่นเอง นะครับ ก็โดยรวมแล้วนะครับเขาบอกว่าหากเออร์ลิงฮาแลนด์เซ็นสัญญากับซิตี้ก่อนเริ่มฤดูกาลหน้าเนี่ยกองหน้าชาวนอร์เวย์อาจจะส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อผลงานของซิตี้โดยจะทำให้ พวกเขาเนี่ยเดินทางไปสู่ฤดูกาลประวัติศาสตร์ที่สามารถคว้า 3 แชมป์ซึ่งรวมไปถึงแชมเปี้ยนส์ลีกครั้งแรกของสโมสรได้ด้วยฮาแลนด์จบฤดูกาล 2022-2023 ในการจำลองในฐานะผู้ทำประตูสูงสุดในพรีเมียร์ลีกและแชมเปี้ยนส์ลีกตามที่บอกไปนะครับพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปในขณะที่เขายังรักษาสถิติการทำประตูได้ดีได้แม้ว่าอายุจะยังน้อยก็ตาม นะครับนี่ก็เป็นการจำลองเล่นๆนะสมมุติว่ามันเล่นๆนะครับนี่คือการจำลองเล่นๆเฉยๆนะก็คือเขาลองเอาฮาแลนด์ย้ายเข้าไปในแมนซิตี้ฤดูกาลหน้าแล้วก็เริ่มต้นฤดูกาลดูว่ามันจะส่งผลยังไงนะครับแล้วก็ยิงระเบิดเถิดเทิงเลยนะในพรีเมียร์ลีกยิงไป38ทุกรายการยิงไป49นะครับแล้วก็พาแมนซิตี้คว้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ด้วยนะครับคว้า3แชมป์ได้ด้วย คิดเห็นกันยังไงและนี่ก็คือ11ผู้เล่นตัวจริงที่เขาจำลองมานะในฤดูกาลหน้ามีฮาแลนด์เป็นหน้าเป้าสเตอร์ลิงปีกซ้ายโฟเดนปีกขวาแบโดซินวาแล้วก็เควินดีบรอยเป็นทางมิดฟิลด์ตัวรุกมีโรตรีเป็นตัวรับแล้วก็กองหลังก็ชุดเดิมนะครับคันเซโลลาป็อกดิอาร์ตวอลเกอร์ นะจะโหดตามที่จำลองหรือเปล่า นะครับก็ต้องย้ายมาก่อนนะครับทางฮาแลนด์นะก็จะมารอดูกันว่ามันจะเป็นแบบที่ เขาคาดการณ์กันหรือเปล่า ปิดท้ายกันที่ตารางการแข่งขันนะครับแมนซิตี้จะมีคิวเจอกับวัตฟอร์ดในวันเสาร์พรุ่งนี้เวลา 3 ทุ่มก็อย่าลืมเชียร์ทีมรักของเราด้วยถ้าหากชนะได้จะเป็นการโยนความกดดันไปที่ทางลิเวอร์พูลบ้างเพราะว่าลิเวอร์พูลจะเตะกับเอเวอร์ตันในวันอาทิตย์นั่นเองนะครับอันนี้คือข่าวสารทั้งหมดที่ผมนำมาอัปเดตให้กับแฟนๆได้รับฟังกันในวันนี้หวังว่าจะชื่นชอบกันสำหรับเวลาในการรายงานข่าวในวันนี้ของผมใน Channel TCityzens หมดลงแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย